สวัสดีค่ะ อย่ารอช้าเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ซุปตาแบรี่ณเดชน์นั่งหล่อรอสาวๆ ตามไปดูฉากจิ้นๆในละครตามรักคืนใจกันแล้ว บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าฉ่ำทั้งรักฉ่ำทั้งฝนฟินกันทั่วหน้าเลยค่ะ
หวานซึ้งตรึงใจทะลุป่ากันไปเลยค่ะ ขนาดยกกองบุกไปถ่ายทำกันไกลถึงน้ำตกเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรี แต่พระนางณเดชน์ mewnittha ก็ยังส่งความหวานมาถึงกรุงเทพ เพราะพี่ดาไทยรัฐผู้จัดเลือกฉากฟินที่สุดในเรื่อง ให้นางเอกมิวตามง้อณเดชน์มาเป็นฉากปิดกล้อง บรรยากาศเลยหวานวิวอย่างกับถ่ายภาพพรีเวดดิ้งเพราะวิวรอบข้างก็สวยชุ่มฉ่ำเขียวสดชื่น สมเป็นฤดูฝน แต่ก็เป็นการปิดกล้องที่ต้องลุ้นกันตัวโกง เพราะตลอดการถ่ายทำฝนตกมาอย่างแรงเสียงดังสนั่นแม้แต่ตอนสัมภาษณ์ แต่สุดท้ายก็ได้เฮ ปิดกล้องกันอย่างสมบูรณ์ใช้เวลาตะลุยถ่ายทำมา 9 เดือนเต็ม โดยณเดชน์มิว confirm ว่าเรื่องนี้มีฉากหวานเยอะจนมดขึ้นจอแน่นอน เตรียมหมอนขนเป็ดไว้จิกกันรัวๆได้เลยค่ะ
ในป่าไหนก็จะเจอยุงเจออากาศร้อนเจอฝน แต่วันนี้โชคดีมีปล่อยๆ แต่ว่าไม่ตกหนัก
ใช่
รับรองว่าเราจะมีสถานที่สวยแล้วก็เนื้อเรื่อง เนื้อราวสนุกๆน่ารักน่ารักมาให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนครับผม
ค่ะ